ไป เราได้คีย์การ์ดมาแล้วเราต้องเป่าพร้อมกันหรือเปล่า เอ้าแค่เป่าเฉยๆอ่ะ ผมว่ามันต้องทำอะไรได้มากกว่าเป่าเปิดประตูอ่ะ <laughs> คุณจูนมาเร็วมาเป่าด้วยกันโอ้โหแล้วเดินช้าด้วย เฮ้ย มนุษย์ปลา นางเงือกนางเงือกเฮ้ยปลากระเป้า พองตัวด้วยระวังนะ โอ้มันตีให้ไม่เข้าเลยว่ะ โอ้มันบินได้มันบินได้ปลาบินของแท้ แต่มันตี
อยากเห็นคนไทยบินได้
เราไม่ค่อยแรงเลยอ่ะโดนหอกตัวเองหอกโดนหอกตัวเองจิ้มตาย เดินช้ามากโอ้ย
ง่อยเลย
ก็ดูนะ
<laughs>
โอ้โห
ดูทำอะไรได้อ่ะ
วิ่งพุ่งไงก็เดินแล้วก็อีดิ
อ๋อหมดแล้วดีกว่าแค่นี้
ไม่เกี่ยวกับอีมันวิ่งเร็วอยู่แล้วตัวคุณจูนอ่ะ
ไม่ต้องกดอีด้วย
มันแบบมันต้องกดวิ่งสักพักอ่ะมันจะเป็นสปรินต์เห็นไหมมันจะมีควันออกตรงเท้าอ่ะเป็นฝุ่นอ่ะเออ เสียงใครกลัวคอ <laughs> โอ้ยคุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับเนี่ยนี่เป่าใส่เลย มานี่ไอ้นกอ้วน ลงมาบินไปไหน บินไปหาหลัว <laughs> ตายซะ
ต้องวิ่งแล้วอีจริงๆนะมันถึงจะไวอ่ะ
ใช่หรือ
ดูดิ
ไม่ใช่หรอ
ก็วิ่งเฉยๆมันวิ่งเฉยๆมันก็มีฝุ่นนะใช่แหละ
ไม่แน่ไม่แน่ แช่แข็งไอแพดไอหมอนี่มันชอบเดินเนียนว่ะ เฮ้ย อะไรอะทำอะไรได้คุณเบอร์อ่านหน่อยอ่าน เบอร์อ่านดิอ่านโอ้ยบวกคีด้วยแต่ว่าบวกธนูอะ
อุ๊ย
แต่ว่าลบพลังโจมตีไม่เหมาะคุณเบอร์หรอกไป let's go
จูนเหมาะกับจูนแต่มันเพิ่ม
เฮ้ยคุณจูนเขาใช้อมยิ้ม
มันบวกห้าแต่จูงก็ธนูไอ้ลูกอมจูงก็บวกห้าเหมือนกันนะ
เติม
เออคุณจูนเขาคุมโทน
มันจะมีคิเพิ่มมาแต่จะกินโทนใช่ไหม
เออมัน ได้ติดคิดที่เขาแต่คุณจูนเน้นตีปกติอยู่แล้วเออไม่ได้เน้นตีปกติอยู่แล้วแหละไม่ต้องเอาหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกจูนขอสีชมพูแล้วกัน
เออแต่ ยิงธนูมันติดคีได้หรือเปล่าวะ <laughs> อยากรู้เหมือนกัน โอ้
ถ้าติดคีนี่ขี้โกงนะจูนว่าถ้าจะมันยิงเร็วขนาดไหน
เออ อันนี้ขึ้นไปข้างบน
เอ้าไปไหนกันนะ
เฮ้ยมันต้องมีทางลับดิลองกดขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ <laughs> นี่มันหลอกเราขึ้นไป มันเป็นทางลงของพวกนี้เหรอ ข้างในมันจะเป็นประตูที่ถูกล็อกอยู่ก็ได้นะแต่ว่าล็อกไว้สำหรับพนักงานอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร staff only ภาษาอังกฤษ เพิ่งเห็นด้วยนะว่าอะไรพวกปลาเวลามันตายแล้วมันมีจานกับมะนาววางอยู่ด้วย <laughs> กลายเป็นปลา
เป็นได้
จริงเลยอ่ะ
ย่าง
เป็นได้ไง
นึ่งมะนาวนึ่งมะนาว
เออ เห็นแล้วหิวเลย ทั้งวันนี้เพิ่งกินมาม่าไปสองห่อเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่อะไรอ่ะ
เออ
โอ้นี่ไงตัวที่ทำให้คนเป็นหิน
สาว
มีตูดด้วย
อ่ะ
เมดูซ่าเหรอ
มีรองเท้าด้วยใส่รองเท้า เฮ้ยหวี โอ้ยอยากสวยมากขอใส่หวีหน่อยสิตัวทอเก็บไม่ได้ด้วย ดูดิอย่ากลายเป็นหินนะ อย่าให้นางลืมตาเด็ดขาดอย่ามองตานาง ยังไม่ลืมตาใส่เราอะ โอ้มันน่าจะลืมตาตอนแบบเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแน่ๆเลยมันอาจจะโกรธ เมดูซ่ามาดูซิโอ้แรงมากแรงเท่าพี่ไม่น้อง มันยิงหัวงูใส่อะเออนี่ไงกลายเป็นหินอย่ามองอย่ามอง ใครกลายเป็นหิน
เขา
อย่ามองตานาง ปล่อยลูกงูออกมาด้วยน่าเกลียดมากเหมือนหนอนเลย เหมือนปลิงตีแรงตีแรง
คือ damage หลักคือปืนแล้วก็ดาบเนี้ย
โอ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อืม
ระวังกลายเป็นหินนะหันหลังใส่
นี่เนี่ย เอาเหรอ
เฮ้ยมีคนควบคุมเมดูซ่าอยู่ได้ยินเสียงคนเป่าแตรปะเคยเห็นไหมแบบโชว์แบบคนอินเดียเขาเป่าแตรเรียกงูมา
ทำ
มันต้องมีคนควบคุมเมดูซ่าอยู่แน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้องฆ่ามัน <laughs> อายโอ้ยฉกโคตรแรงหัวงูจริง ไม่นะเมดูซ่าลองตัดหัวเมดูซ่าเฮ้ยเราตีตอนเป็นหินได้ด้วยเหรออ้าวแตกสลายเลยอ้าว คุณเปอร์ได้ดาบใหม่มาอีกแล้ว ดาบนั้นทำอะไรได้คุณเปอร์อ่านหน่อยอ่ะ <laughs> ไม่ทันไปต่อเลยใช่ไหม Let's go เฮ้ย full moon ว่ะชื่อด่านเอาว่ะ โอ้ตอนคืนแล้วเหรอเล่นมาตั้งนานเพิ่งตอนคืน นี่คือเราออกมาตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมเฮ้ยอัศวินดำใจเกเร ตาย ตายเฮ้ยอะไรน่ะ Wrecking Ball ระวัง Wrecking Ball นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอา โอ้คุณจูนยิงตายเลย ยิงเกเรตายเลยโอ้มันอึดมากอะตัวเนี้ยโอ้ เอาตายเพิ่งชมไปเป็นแบบโอ้แล้วกิ้งมาได้ตั้งนานในหิน
ยากเนาะ
ย่อ
เฮ้ย
แช่แข็งแช่แข็ง แช่แข็ง
โอ้ยจะบอกว่า
อะไรอะไรอะไร นี่คอมโบ
มันเหมือน
อะไรอะไรคุณจูน คุณจูนพูดจบไปเนี่ย
ไม่จบไม่จบ
มันเหมือนอะไร
ทางมันเนินแล้วยิงไม่ได้อ่ะ
กะยากกะยากมันต้องยิงจากข้างบนแล้วล่ะมาอยู่ข้างหลังศัตรูเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยเห็ดทีโม่ โหแอบแซบ
แบบไม่มาใครเลยเด้อ
เฮ้ยไงมันทำ damage ได้อยู่ต้องเป่าใส่หน้าป่ะไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบน เสียงอะไรตึงตึงตึง อ๋อคุณเบอร์เก็บอาวุธ คุณเบอร์นั่นมันดาบต้นเกม <laughs> ดาบต้นเกมเลยมัน drop มาได้ไงวะ ทำอะไรได้มั่งอะ อ๋อไม่ใช่ดาบต้นเกมแต่ว่าเป็นดาบกากาอันหนึ่งอะอ้าว โอ้คุณเบอร์เวล up เร็ว คุณจูนเวลก็20แล้วเหมือนกันแต่ผมยังเวล19ยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยตีธรรมดาเอาแล้วกันนี่แน่นี่แน่ โอ้ยนัวจัดเลยตรงเนี้ย ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยอะ เฮ้ยมอนใหม่มอนใหม่ มอนไอ้นาย
เอามึงจะปีนไปบนสะพานได้เหรอดูดิ
ได้ แล้วผมอยู่ไหนอะ
ดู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  ดูมัน
<laughs> มัน
ดู
เอาตีได้
อ๋อ
ตีถึงกระโดดตีดูขึ้นมาเร็วมันดึงจอมองไม่เห็นเลยเห็นแต่ชื่อเนี่ยเห็นแต่เลือด
เออตีได้วะ
เบอร์โซโล่ดิอ้าวตายเลย มาอาจจะแพ้ไฟนะพวกนี้มันใส่ชุดอุ่นเงี้ยแล้วมันแบบโดนความร้อนเข้าไปอีกร้อนตายมันหนาวขนาดนี้เลยต้องใส่ชุดขนาดนั้นนะไปห้องน้ำ
แต่ว่าที่นี่คือดวงจันทร์
เข้าไปอี้
ห้องน้ำแบบสังกะสีด้วยนะ สุดยอด
เข้าไปกี้ก่อน
ที่นี่เมืองไทยปะเนี่ย
นี่นั่นเป็นประเทศไทยโดน เฮ้ยอาวุธใหม่แล้วโอ้โห drop อาวุธใหม่รัวๆเลยทำอะไรได้ดูดิบวกอะไรมั่งบวกเวท2บวกพลังโจมตี5ลบ
ผมมั่วซั่วกันเนี่ย
AG คุณเปอร์ไม่เอา critical แล้วเหรอคุณเปอร์ critical ดีกว่านะ
โก้
โอ้พื้นลื่น ไม่ลื่นว่ะ
อะไรไม่เล่น
เฮ้ยใกล้จบแล้วปะเนี่ยโอ้มันเล่นปลาบอลหิมะกันน่ารักจังโอ้พวกนี้มันกันหนาวดูดิมันโดนเวทผมเข้าดอกละ18เองอะโอ้ผมแพ้ทางว่ะทุกคนความหวังอยู่ที่ทุกคนแล้วนะ
คน เออเออเออ โอ้ยอย่างนี้เปิ้ลว่าสบายเลยดิ
คุณเปอร์ธาตุไฟมันแพ้ไฟเปอร์เผามัน
ไฟ
ไม่รำคาญพวกปลาบอลหิมะว่ะตายซะพวกเองอะ ตายมันตายแล้วแหละคุณจูนมันตายแล้วแหละ <laughs> ตายแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อ
ก็จะไปเกิดได้ชีวิตจริงนี่คงร่างแหลกเหลวแหละเมื่อกี้
เออเออ
โอ้ จัดการพวกอันนี้ก่อนเลยมันน่ารำคาญไม่แน่ ปลาบอลหิมะใส่ เฮ้ยคุณเปอร์ต้านดาบ โอ้ยมีอีกเหรอ พวกนี้มันยิ่งอืดๆอยู่เฮ้ยเสียงอะไรดังเพลง ป้อมแตกอะ ตีป้อมตีป้อม <laughs> คนจริงตีป้อมโอ้จูนเวล up อีกแล้วผมยังเวลไม่ถึง20เลย ทำเนียนฟาร์มเวลก่อน สงสัยต้องเอายีราฟมาใส่แล้วมั้ง
ก็ยีราฟไปใส่
โอ้ยโดนตีหลัง จะ up แล้วอีกนิดเดียว <laughs> โอ้มีกันเนี่ย ยังไม่หมดอีกเลย ไม่ไหวแล้วนะ นี่ไง up แล้ว เวลมันน่าจะตันประมาณเวล30นะ ก็คือเราสามารถ up เต็มได้3อย่างป่ะ มีขนมด้วยเมืองนี้น่ารักจัง มีถนนด้วยดูดิเฮ้ยตรงนี้เหมือนอันนั้นเลยอะเหมือนบ้านเราใน Stardew เลยคุณเบอร์ คุณเบอร์ว่าเหมือนไหม
บ้านหนูอ่ะ
ไม่ไอ้บ้าน หน้าบ้านเราเลยอ่ะคุณจูนเนี่ยบ้าน3หลังติดแล้วก็แบบ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันนั้นอ่ะบ้าน3 หลังอีกอ่ะ
อ๋อ ไอ้นี่ไงฟาร์มวัว
ไม่แบบตรงบ้านเลยเนี่ยมันจะมีถนนแบบเนี้ย <laughs> เหมือนเลย
เอออ๋อ หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยอ่ะแล้วก็จะมีบ้าน3หลังติดอ่ะของคุณเปอร์คุณจูนแล้วก็มีฮาร์ดอ่ะ <laughs> โอ้เลยเฮ้ยเพนกวิน
บ้านใคร
เฮ้ยอุ๋งอุ๋ง
บ้านใครอยู่บ้านใครอยู่ริมสุด
เกมนี้เขาอาจจะเลียนแบบบ้านเรานะ <laughs> บ้านเรามันสร้างทีหลังเกมนี้
<laughs>
ดูอุ๋งอุ๋งดิคุณจูนอุ๋งอุ๋ง
น่ารัก
ทำมาเป็น PNG แบบกระดึบไอ้เพนกวินนี่เราคุยกับน้องได้ไหม
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ตายแล้วแหละไป <laughs> แต่พวกนี้มันอึดจริง เวทผมยิงไม่เข้าด้วยอันนี้ไงเข้าบ้านหลังนี้อ่ะอ๋อไปข้างบน โอ้คุณจูนวิ่งนำไปเลยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพื้นลื่นพื้นลื่น
มันต้องอย่างนี้ฮะ
ให้คุณจูนวิ่งนำดิคุณจูนวิ่งเร็ว ดูดิ <laughs> ไปเลย
เร็วไปป่ะ
let's go คุณเปิดตามไม่ทัน นี่มันตู้เย็นหรือเปล่าเนี่ยเราเข้ามาในตู้เย็นมีอาหารแช่เฮ้ย
เออเลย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 โทษโทษ
เฮ้ยอาวุธอาวุธ <laughs> อาวุธ
เนื้อ
บวกกระต่ายบวกพลังโจมตีอ๋อ สำหรับสายผสมเหรอ20ขึ้น <laughs> เพื่อจะเอาจริงอ่ะอ๋อปลดล็อกเฉยๆเออนั่นแหละไป let's go
ขอปลดล็อกด้วยดิ
อันนี้ไงอ่ะอ๋อมันต้องปลดล็อกทุกคนเหรออ๋อผมเก็บด้วย
เราไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันปลดล็อกทุกคนไหม
เออไม่รู้เก็บไว้ก่อนเนาะ ไม่เป็นไรหรอกไงเราก็จะเล่นจบแล้วเนี่ยใกล้จบแล้วอีกประมาณ2 ชั่วโมงก็น่าจะจบแล้วแหละ
โอ้โอ้ไม่เอาแล้ว เลิกเลยนะ ไป
ไม่รู้ว่ามันจบเมื่อไหร่ดิผมก็ไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นจบจุนง่วงแล้วเหรอ
ยง นิดนึงเอาเรื่องอยู่
ก็นิดน้อย เฮ้ยบอสแล้วปะเนี่ย
เฮ้ยทางมันแคบระวัง
เฮ้ย โอ้
เอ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 
อันนี้ไม่น่าหลบ <laughs> ไม่น่าหลบเอได้โอ้ อ๋อต้องการธนูก่อนดอกแรกโอ้ยแล้วมันจะไปรู้ได้ไงว่าอะไรจะมาวะ
ก็กระโดดวะ
โอ้
เอ้ย
โอ้ย โอ้ย โดนทุกดอกบอกไม่ถูกโอ้ย
แพ้คนก่อนเลยจ้า
แลกกันโดนแลกกันโดน เฮ้ยผมเป็นท่าน้ำแข็งผมอาจจะโดนเบาเบา <laughs> โดนทุกอันเลย <laughs> โดนทุกอันเลยโอ้ย มาดิ ไอ้บราเออโดนทุกอันโดนทุกดอกโอ้ยหลบหลบกระโดดกระโดดกระโดดโอ้ <laughs> หลบไม่พ้นสักอัน ผมทำไมโดนทุกอันเลยวะ เอ้ยเอ้ยแบบจังหวะออดิชั่นโอ้โหมันปล่อยน้ำแข็งพร้อมมัน โอ้ยอะไรวะเนี่ย กระโดดหลบ โดดหลบทุกอย่างโอเคถึงแล้ว เอ้าแล้วคนปล่อยพลังมันหายไปไหนไม่มีลูกน้องตีเอาเวล เจ้าหญิงเราช่วยมากี่คนแล้ว3 คนใช่ไหมโดนจับไป4 คนใช่ไหม4 หรือ 5
อันนี้คนสุดท้ายปะ
ไม่รู้อ่ะเราช่วยไปกี่คนแล้วอ่ะคุณเปิดจำได้ปะ
จำไม่ได้
เฮ้ยยังไม่ใช่คนสุดท้ายป่ะงั้นวันนี้ก็คงต้องช่วยคนนี้แหละคนสุดท้ายจริงๆแล้วว่าพรุ่งนี้ค่อยช่วยอีกคน
โอ้ my god
จูนออกมา มันหัวเราะป่ะหัวเราะได้ด้วยหมอนี่เฮ้ยโอ้โหท่าโคตรเท่อาจารย์สอนวิชานี้ให้ข้าด้วยข้าอยากมีพลังน้ำแข็งแบบนี้บ้างหัวเราะเก่งอยู่วะโอ้โหพื้นมันลื่นน่ะ ดูเลือดผมดิเฮ้ยเราต้องใช้ระเบิดฆ่ามันมั้ง ระเบิดไปกินไม่ได้ระเบิดระเบิดโอ้โหหลบได้หมดเลย ผมใช้ระเบิดทุกอันเลยเมื่อกี้เอาเนี่ยยังเหลืออยู่ โดนเวทผมเข้าดอกละ19เองโคตรเศร้าโคตรแซด
โดดกระโดดกระโดด
อะไรไม่เจ็บไม่เจ็บไปตีอยู่เมื่อกี้ พื้นมันลื่น
ก็คือลื่นยิงไม่โดนเลย
ผมว่าตอนแย่งเจ้าหญิงกันผมน่าจะแพ้นะ
เปิดอีกแล้วเหรอ
ดูจากเลือดผมดิ นี่ไงโอ้โห ยังไม่ตายยังไม่ตายยังอยู่ นี่ หลบได้หมดอ่ะหลบได้หมดอ่ะมาเด้ หมอนี่ มันจะเก่งกันไปแล้วอ่ะโยโย ไม่โดน skill ไม่โดน เดี๋ยวมีคนจะใช้ยาฮิวโอ้ ผมใช้ยาฮิวเรียบร้อยแล้ว มารอบนี้ผมอาจจะต้องได้จูบเจ้าหญิงคนนี้นะเจ้าหญิงสีน้ำเงินไง สีฟ้า blue
มันลื่นใช่ปะ
ต้องมีคนรออยู่ฝั่งหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งรออีกฝั่งหนึ่งอ่ะ คุณเปิด level up เลยวะ ไม่ไงแล้ว เอ้ยจูนรอยิงรอยิงตรงกลางเลยระวังหัวแตกนะ
หัวแตกแล้วน้ำแข็งเนี่ยหล่นใส่หัวทุกดอก
โอ้ ยิงยิง
ก็
มาฝั่งนี้สิมาฝั่งนี้
ยิงผิดทาง
ก็ยังยากอยู่ดีว่ะขนาดดักแล้วนะ ยิงยิงเฮ้ยตายเลยปะน่ะ
ก็ทีป่ะน่ะ
ตาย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 โอ้โหผมตีเบามากตีไม่เข้าคุณเบิร์ตตีมัน สวยสวยเอ้ย ไปนะเฮ้ยกำลังโดนแช่แข็ง เฮ้ยเอาตีซ้ำไปด้วยซ้ำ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 ไม่ตายดี
เฮ้ย
วิ่งเก็บเงินแบบอันนี้แบบลื่นลื่นลื่นหล่อหล่อลื่นโอ้โหลื่นจริง
เฮ้ยเฮ้ยน้ำเงินอะ
เอาแล้วผมบอกเลยรอบนี้ไม่แพ้ผมซ้อมมาแล้ว มาดีเวล24เฮ้ยไล่ตีคุณจูนก่อนเลย ยิงยิงปล่อยฆ่ากันไปปล่อยฆ่ากันไป คุณจูนลาก่อย โอ้คุณเบิ้มไม่ยอมอ่ะคุณเบิ้มไม่ยอมอ่ะโอ้โห
เปอร์ ที่เจ้าหญิงสีน้ำเงินของสปายเด้อ
มากนะ
คุณเบิ้มบอกเรื่องเจ้า
ไม่
ดูดิ
หญิงไม่ยอมไม่ยอมเพื่อน อารีน่ายอมได้แย่งเจ้าหญิงไม่ยอมโอ้ดู
จริงๆเลย
EP ผมดีอยู่คุณจูนได้
คนเขา
EP เยอะมากเลยอะขนาดไม่ได้เอายีราฟมาเนี่ยพื้นน่าจะเป็นน้ำแข็ง
จบแล้วปะ
ยังโอ้โห มันมีคนสุดท้ายอยู่ ค่อยวันหลังแล้วกันเนาะวันนี้พักก่อนไหม
ก็ได้ พักพักพัก เฮ้ย สามเลยเหรอ
3เลย
สุดยอด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาพักก่อน
อันนี้คือ
วิสาดแคสเซิล
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะมันไม่ใช่ arena นะอันนี้ นี่คืออะไรไม่รู้
วิสาดแคสเซิล
อ๋อเป็นด่านต่อไปใช่ไหม แวะร้านค้าก่อนก็ได้แวะก่อนไปไงมีอะไรมั่งอะชิบะชื่อว่าแพสซ่าแพสโซยูไฟอะไรเนี่ยเบอร์รี่อ่ะช่วยขุดสมบัติอ๋อ น่าจะแปลว่าช่วยขุดสมบัตินะหรือว่าดมกลิ่นสมบัติไม่รู้ไม่มีอะไรดีๆเลยอะซื้อยาฮิวแล้วกันแค่นั้นแหละไปวันนี้พักก่อนเนาะหรือยังไง
พักฮะ ไม่ไหวแล้ว
พักมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกินเยอะๆนะฮะใจเย็นดิคุณเบอร์ใครเข้ามาเนี่ยไปทุกคนออกเกม